ครับต้อนรับเข้าสู่ลาวพัฒนานะครับ วันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ วันที่ 31 เดือน 5 2567 นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมวันนี้นะครับเด่นนะครับพี่น้อยให้นะครับก็คือเด่น 4 กับ 5 นะครับเพื่อนๆครับเรามาจับคู่กันครับ ครับก็จะได้นะครับผมก็คือครับ 45 46 นะครับเพื่อนๆแล้วก็ 47 นะครับผมครับ 5 ก็จะเป็นนะครับผม 55 56 นะครับผมแล้วก็ 57 นะครับ ถามใจพี่น้อยนะครับ ตัวที่ชอบนะครับเพื่อนๆพี่น้อยชอบมากนะครับ มีอยู่ 2 จุดนี้นะครับ อันนี้คือพี่น้อยนะครับ มาดูกันต่อที่ 3 ตัวนะครับ วันนี้ให้ 3 ตัวด้วยนะครับ ติดไว้นะครับ ครับ เริ่มกันที่นะครับ ครับ 3 4 7 นะครับผมแล้วก็ 6 4 7 นะครับผม อีกอันหนึงนะครับก็คือ 3 5 7 นะครับผม แล้วก็ 6 5 7 นะครับ ครับตามนี้เลยนะครับ ผมลาวพัฒนานะครับที่แน่ๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อนๆชอบผลงานกดติดตามไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านครับ ครับ สวัสดีครับ